ลืมรหัส iCloud ทำยังไง หรือ iCloud ฝัง มีวิธีปลดครับ ขั้นแรกต้องเข้าไปที่ตั้งค่าครับ กดตรง iCloud iCloud ถ้าขึ้นแถบสีอย่างนี้สามารถปลดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนขั้นตอน ขั้นแรกเข้าไปที่ Wi-Fi กดไปที่ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่ออยู่ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ กำหนดค่า Proxy กำหนดเองครับ ช่องเซิร์ฟเวอร์ ย้ำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ พิมพ์คำว่า auto off จุด x y z พอร์ตใส่ หกศูนย์หกศูนย์ นะครับ จากนั้นกดบันทึก โอเค แล้วก็เข้าไปที่ Safari พิมพ์ว่า auto off จุด x y z แล้วก็ตัวนี้ครับ หกศูนย์หกศูนย์ กด go กด Finder Root Certificate กดอนุญาตครับ แล้วก็ไปหน้าตั้งค่า กดคำว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้ว กดติดตั้งครับ ใส่รหัสหน้าจอของเรา ติดตั้งครับ ติดตั้งแล้ว กดเสร็จสิ้น เสร็จสิ้นกดย้อนกลับมาหน้าทั่วไป เข้าเกี่ยวกับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ ตั้งค่าการเชื่อถือใบรับรอง จะขึ้นว่า Do not trust Feather Root กดเปิดครับ ดำเนินการต่อ ทีนี้ย้อนกลับมาหน้า iCloud ครับ เข้าตรง iCloud ตรงนี้จะเป็นรหัสปลดล็อก iCloud นะครับ ถ้าถึงขั้นตอนตรงนี้ส่งรหัสสามตัวมาให้ผมนะครับ